สวัสดีครับพี่น้อง ยุทธ นครพนมครับ สวัสดียามแลงๆ นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาแคมป์ไก่ครับ หลังเลิกงานนะครับ มาหาหมู่หาฝูงนะครับเนาะ หาหมู่หาพวก เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินซุมกันยามแลงครับ เบิ่งอีเจ้าแดงมันนอนรอกินข้าวกับคนนะครับเนาะ แมวอิสราเอลก็ได้นะครับ หลับปุ๋ย อากาศดีครับ มื้อนี้มากินข้าวอยู่แคมป์ไก่ครับ มาเว้ามาคุยนัวหัวม่วนกันนะครับ กินข้าวยามแลงพบปะกันนะครับเนาะ ตามภาษาคนขายแฮงต่างบ้านต่างเมืองนำกันครับ มาหากันกินข้าวนำกันครับ นครพนมคือกันครับ อยู่ใกล้ๆ กัน ก็ออกมารวมตัวกันอยู่แคมป์ไก่นะครับเนาะ แคมป์บ่าวป๋านครพนมครับ มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินพี่น้องเอ้ย ยามแลงๆ นะครับเนาะ อันนี้ก็ผักสวนครัวครับ ปลูกไว้อยู่ไว้กิน ผักแพว ผักเผ็ดขาวนะครับเนาะ พันธุ์บ้านเฮานะครับ เผ็ดคักเลยครับ นะครับ หมากแปบนะครับเนาะ ไอ้หมากหุ่งพี่น้องเอ้ย เอาไว้พอได้ตำ ปลูกไว้พอได้ตำ แบ่งกันกินนะครับเนาะ ซุมกันยามแลงหลังเลิกงานนะครับ ยามเช้าก็กินไผกินมันนะครับ อันนี้ก็ย่างโครงไก่พี่น้อง ย่างโครงไก่ ได้โครงไก่มานะครับเนาะ นายจ้างเอาโครงไก่ให้ ผักสวนครัวครับ ปลูกไว้หลายอย่าง พอได้อยู่ได้กิน ผักบุ้ง ไว้กินกับตำบักหุ่ง ไว้ต้มใส่มาม่านะครับเนาะ หมากเผ็ดหมากมาดพี่น้องเอ้ย เอาขี้ไก่ออกมาใส่มันเลยงามเลยดก พอได้อยู่ได้กินยามแลงครับ พอบ่ได้ซื้อ ประหยัดไปอยู่ได้ครับ หลายเติบอยู่นะครับ นี่ครับ ยามแลงๆ อันนี้ 2 ทุ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ 2 ทุ่ม 10 นาทีครับ ฟ้าก็ยังแจ้งอยู่ครับ ประเทศอิสราเอลนะครับ บ้านเฮา 2 ทุ่มมันมืดแล้วครับเนาะ ประเทศไทยมันมืดแล้วนะครับ หมากหุ่งกำลังออกดอกพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ พันธุ์ยาวพันธุ์ใหญ่อันนี้นะครับ อยากเป็นหล้าจักหน่อย บ่แม่นบักหุ่งดอบักหุ่งเตี้ยคือบ้านเฮานะครับ อันนี้ก็มะเขือคืนพี่น้องกำลังเหลือง ยุทธนครพนมยังบ่ทันได้เด็ดครับ เอาไว้ตำใส่หมากกล้วย วันหยุดนะครับ วันบ่หยุดกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย กินส้มบ่ได้ท้องสิเสียนะครับเนาะ มันสิเฮ็ดงานมันเมื่อยนะครับ งานยามนี้งานยามร้อนตากแดด ท้องเสียตื่นเข้าไปอีกแล้วมันเฮ็ดงานยากครับ ก็เลยไปกินวันหยุด วกไปวนมาก็มาหาผักแพวคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ สะออน หาแนวอยู่แนวกินมากินแกล้มผักแพวอยู่ครับ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เลือดแปงเนาะพี่น้องเนาะ เลือดแปงข้าวปุ้นน้ำงัวครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดคือกันครับ รอรถเนื้อรถหนังคนมาซะก่อนนะครับเนาะ จั่งสิเฮ็ดแบ่งกันอยู่แบ่งกันกินครับ โต๊ะกินข้าวกินน้ำครับ เข้าครัว ทอดปลาไว้อยู่พี่น้องเอ้ย ทอดปลาดุกไว้นะครับเนาะ สิผัดเผ็ดปลาดุก ไปเอาปลาดุกมาอยู่ห้วย ได้พออยู่พอกินอยู่ครับมื้อนี้นะครับ หลังเลิกงานไปประมาณชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงครึ่ง ก็ได้มาพออยู่พอกินครับ ทอดไว้นะครับเนาะ ทอดให้มันกรอบจักหน่อย ให้พอมันบ่เละนะครับ เวลาผัด เนื้อมันบ่ยุ่ยนะครับ เนี่ย พลิกเทื่อหนึ่งก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าสีสันมันเหลืองจักหน่อยก็ปรุงน้ำพริก ปรุงน้ำผัดเผ็ดนะครับ ตักปลาดุกออกราดนะครับ กินข้าวโฮมกันยามแลงพี่น้องเอ้ย สี่คนก็สี่อย่าง แบ่งกันเฮ็ดคนละอย่าง อยู่นครพนมเฮ็ดผัดเผ็ดปลาดุกนะครับเนาะ ส่วนบ่าวปลาเพิ่นก็ย่างอันนั้น ย่างโครงไก่นะครับเนาะ มีสามหนุ่มสี่หนุ่มนะครับเนาะ แบ่งกันเฮ็ดคนละอย่าง ผู้ใดอยากหยังก็เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดแล้วก็มาโฮมกันกินครับ กินเอาบรรยากาศยามแลงนอกห้องนะครับ อยู่แต่ในห้องหลายมันก็เป็นเบื่อๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานมาก็ออกมาหารีแลกซ์แหน่ สูดบรรยากาศภายนอกแหน่นะครับเนาะ รับลมเย็นๆ ไข่เพิ่นครับ ไข่เพิ่นอยู่ฟาร์มไข่บ่อึด ไข่แตกนายจ้างให้เอาออกมากินได้เลยนะครับเนาะ บ่ได้ซื้อ บ่ทางกินพี่น้องเอ้ย หน้าจนกลม <laughs> นะครับ พออยู่พอกินเด้อพี่น้องเด้อ พอได้อยู่ได้กินครับ เบิ่งเจ้าแดงเนี่ยมันนอนแซ่บขนาดพี่น้อง นอนมีความสุข คันได้นอนเก้าอี้พรมแดงนะมันถูกใจลาว นอนคอหักแกงแซ่งอยู่ อิ่มทั้งหัวอาหาร อิ่มทั้งปลา อิ่มทั้งไก่ มีความสุขหลายอยู่ตัวเดียวเฮ้ย นะครับ บ่มีตัวอื่นมากวน เจ้าแดง หายไป 2 มื้อหากะมาครับ สงสัยไปติดผู้สาว หากะมา จ่อยอยู่ แต่กี้อ้วนเลยครับ เพิ่นไปติดผู้สาวมา 2-3 มื้อแล้วจ่อยลง เมื่อยหลาย มาแต่หาผู้สาวนอนคอหักแป่งแซ่ง <laughs> รอกินย่างไก่นะครับเนาะ ทั้งคนทั้งแมวแหละครับ นอนเมือกัน อันนี้ก็บ่าวน้ำครับ หนุ่มบ้านบัวนะครับ นอนคุยโทรศัพท์กับผู้สาว โอ้ กับหมู่นะครับเนาะ พอได้เว้านัวหัวม่วนนะครับเนาะ เปลี่ยนกันเฮ็ดกับข้าวนะครับ ตอนนี้เต๋ายุทธ นครพนมบ่ว่าง เพิ่นก็นอนรอท่าเฮ็ด อันนี้โง่มาหาผักแพวคือเก่าพี่น้องเอ้ย สะออนมันนะครับ สะออนผักแพวพี่น้องเอ้ย เบิ่งยามใดก็คัก หาแนวอยู่แนวกินใส่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หมากเผ็ดปีเด้อครับเด้อนี่ หน่วยน้อยๆ แหลมๆ หมากเผ็ด เป็นหมากเผ็ดปี เผ็ดปีสายพันธุ์พริกขี้หนู หน่วยน้อยๆ คือพริกขี้หนูครับ แต่เป็นหมากเผ็ดขาว ถืกขี้ไก่ใบละกูดละจัง หงก็ได้พี่น้องเอ้ย หักดก ใบกูดใบจังหักดกนะครับ บ่าวปลาขย่างโครงไก่นะครับเนาะ พอได้กินตำแกล้มกันกับตำข้าวปุ้น หัวหน้าตาเราสิตำข้าวปุ้นนะครับเนาะ นครพนมก็สิวนมาเก็บผักเก็บหมี่ไปกินแกล้มครับ มีคู่อย่างครับ ผักสวนครัวก็ได้ พอได้อยู่ได้กินครับ พอให้ได้กลิ่นอายจากบ้านจากเมืองเฮานะครับ อันนี้มะเขือแปบครับ มากินกับตำบักหุ่ง มากินกับแจ่วปลา มากินกับก้อยกับลาบนะครับ มะเขือแปบ พอได้แก้ขัดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ สามรอมะเขือฝักยาวออกนะครับ แค่นี้แหละครับ มะเขือขาวนะ ดกขนาดถืกขี้ไก่ ต้นใหญ่ต้นสูง มะเขือปี พี่น้อง กิน 3 ปี 4 ปีก็บ่ตายนะครับ อันนี้หากะปีแรกได้นี่ ปีแรกยังสูงยังดกปานนี้พี่น้อง แฮงพุ่มใหญ่แฮงดก แฮงหมากหลายครับ นี่ก็เป็นห้องพักห้องเช่าเพิ่นครับ แคมป์ไก่นะครับเนาะ แคมป์ไก่เพิ่นเลี้ยงไข่ เก็บไข่ ทำงานเก็บไข่ ทางนี้เป็นตะไคร้ครับ เป็นตะไคร้เป็นกอกล้วยนะครับ ตะไคร้ก็ปลูกไว้หลายกอ ขยายออกไปเรื่อยๆครับ พอได้อยู่ได้กิน พอบ่ได้ซื้อตะไคร้แห้งกินพี่น้องเอ้ย กินตะไคร้แห้ง มันก็พอได้หอมอยู่ แต่มันบ่ได้รสได้ชาติคือตะไคร้สดเฮานะครับ ใบเบยมันก็ไว้ต้มใส่น่องควายครับ ไว้ต้มใส่ปูใส่ปลา ปลาดุก ยามไปหาปลาดุกมานะครับเนาะ มื้อนี้บ่ได้ต้มครับ ปลาดุกก็ได้ ผัดเผ็ดพี่น้องเอ้ยนะครับ เพิ่นก็ย่างวนไปวนมา ถ่ายหั้นถ่ายนี่ให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่งซะก่อนนะครับเนาะ ชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลแบบนี้แหละครับ พอได้อยู่ได้เซา ปลูกผังผักมีสวนครัวกินพอแม่ๆ นี่ครับ เขตบริเวณแคมป์ไก่เพิ่น เพิ่นก็เลี้ยงม้านำ อันนี้คอกม้านะครับ อันนี้เป็นห้องโรงเก็บของเก่านะครับ ต้นบักหุ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ไปมอๆแม่ๆนะครับ บ่โก้บ่หรูดอก แต่ว่าอาศัยพอเงินค่าเงินเพิ่นสูง พอได้เงินส่งบ้าน มีเงินเก็บเงินกำครับ ได้อยู่พอกินพอใช้อยู่ เงินเดือนก็ได้เนาะครับ ที่อยู่อาศัยมันบ่หรูบ่หราก็อย่ามันครับ อาศัยเอาเงินเอาคำนะครับเนาะ เก็บเงินเก็บทอง เมือบ้านเมือช่องเฮา ประเทศไทย เมือเฮ็ดเมือสร้างอยู่พุ้น บ่อนอยู่บ่อนเซามันบ่โก้บ่หรูปานใดก็อย่ามันนะครับเนาะ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขแหละพี่น้องเอ้ย บ่โก้บ่หรูก็ได้ ขอให้เฮ็ดงานแล้วสบายใจ ได้เงินเดือนดีนะครับเนาะ ก็บ่มีปัญหาหยังครับ พออยู่ได้ อยู่ก็สบายใจ บ่มีปัญหาหยังครับ นี่ครับ ปลูกผักบุ้งใส่กระถางเด้อพี่น้องเด้อ ผักบุ้งผักหอมนะครับเนาะ ว่านหางจระเข้นะ แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย กับข้าวกับน้ำบัดนี้ มากินนำกันครับ มีหลายอย่างครับ กับข้าวกับน้ำก็ได้ สี่คนก็สี่อย่างนะครับเนาะ ผัดเผ็ดปลาดุก ตำข้าวปุ้น ทอดไข่ดาวนะครับเนาะ ย่างปูอัด ย่างโครงไก่ครับ เอ้ย สี่คนสี่อย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีอันแนวแก้เมื่อยเนี่ยจักเล็กจักน้อยครับ สำหรับสามหนุ่มเพิ่นนะครับ ยุทธ นครพนมก็บ่ได้กินดอก หัวหน้าตาลาวก็ถ่ายรูปให้เมียเบิ่งนะครับเนาะ ให้คนทางบ้านเบิ่งว่ากินดีอยู่ดีอยู่ กินแซ่บนอนหลับอยู่นะครับเนาะ บ่ได้ทุกข์ได้ยาก พอได้กินได้อยากนะครับเนาะ กับข้าวกับน้ำก็บ่ได้ซื้อผสมครับพี่น้องนี่ ปลาดุกก็หาเอา โครงไก่ก็นายจ้างเอามาให้ ไข่ดาวก็ไข่มาจากฟาร์ม ไข่แตกเก็บออกมาจากฟาร์มมาเลยครับ มาไว้ทอดกินครับเนาะ นี่ครับนี่ ไข่ดาวก็ได้ กระปุ้นก็ห่อละ 10 เช็คนะครับเนาะ ถึกๆครับบ่แพง เอามาลวกก็เทื่อหนึ่งก็กินได้สองมื้อพุ้น สามมื้อ แช่ตู้เย็นไว้นะครับเนาะ นี่ตำข้าวปุ้นหัวหน้าต้าอรโนครับ อันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกยุทธ นครพนมพี่น้อง โน่น บ่าวน้ำลาวม่วน ลาวมีความสุขพี่น้องเอ้ย สุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขเมืองคนกินข้าว กินเบียร์แล้วก็ฟ้อนนะครับเนาะ พอได้อยู่แบบมีความสุข อยู่แบบบ่ซีเรียสพี่น้องเอ้ย กินอิ่มนอนหลับนะครับเนาะ เฮ็ดการเฮ็ดงานมีความสุข มันก็อยู่ได้แหละครับ เมืองนอก อยู่แบบบ่มีความทุกข์ อยู่แบบสบายใจนะครับเนาะ กินอิ่มนอนหลับ สิ้นเดือนมาส่งเงิน เงินออกส่งกลับบ้าน กับข้าวกับน้ำก็พอได้หาอยู่หากิน ตามธรรมชาติบ้านเพิ่นครับ แนวใดมันผิดกฎหมายบ้านเพิ่นเฮาก็บ่เอานะครับเนาะ คือปูคือปลานี่หาได้อยู่นะครับ เพิ่นบ่จับบ่ว่าเฮาก็หามากินนะครับเนาะ พอได้กินได้อยาก กินได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้มากินข้าวนำกินน้ำนำกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ